สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคา กับรายการนาคาทำนายดวงนะครับ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นการวิเคราะห์ทำนายดวงชะตาของชาว สิบสอง ลัคนาราศีให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งในเดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนที่ดวงชะตาของชาว สิบสอง ราศีนั้นจะมีการพลิกฟื้นและมีการเดินไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากเลยนะครับ เพราะที่ผ่านมานั้นดาวพฤหัสที่เป็นหัวหน้าฝ่ายสุภเคราะห์ทำหน้าที่ในเรื่องของการเปิดประตูบุญนั้นได้มีการเดินโคจรวิปริตถอยหลัง เลยทำให้ดวงโลก ดวงประเทศ หรือดวงชะตาของมนุษย์เราเนี่ยนะครับ เกิดวิกฤตเกิดปัญหาพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป ดาวพฤหัสกลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้ว และก็ไม่ได้อยู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นศัตรูกัน เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ดวงชะตาของชาว สิบสอง ราศีเนี่ยจะมีการเดินไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้น และมีความสำเร็จเข้ามามากขึ้นนั่นเองซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ผมก็ได้ทำ อี พี พิเศษเกี่ยวกับดาวพฤหัสย้ายราศีของแต่ละลัคนาราศีไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถไปติดตามรับฟังในส่วนของตรงนั้นได้เลยนะครับส่วนดวงชะตาของชาว สิบสอง ราศีในเดือนธันวาคมนี้นะครับ มีดาวได้ตำแหน่งมาตรฐานที่ดีตั้งหลายดวงเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเทวีโชค รวมไปถึงชาวลัคนาราศีพฤษภและชาวลัคนาราศีตุลเอง ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคเช่นเดียวกันนะครับ สามราศีนี้นะครับเป็นราศีที่ดวงดีดวงปังมีเกณฑ์เกิดโชคเกิดลาภและมีเสน่ห์โดดเด่นเกิดขึ้นต่อดวงชะตาเป็นอย่างมากเลย ส่วนชาวลัคนาราศีเมษและชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัว ซึ่งในเดือนนี้ได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดี และชาวลัคนาราศีมังกร คุณมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำตัว ได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีเช่นเดียวกัน สามลัคนาราศีนี้นะครับ ส่งผลทำให้จากนี้ไป คุณจะมีความมั่นอกมั่นใจ มีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จบางอย่างเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกว่าเป็นเดือนที่ดวงนั้นกลับร้ายจะกลายเป็นดีดวงพลิกฟื้นนั่นเองส่วนชาวลัคนาราศีธนูและชาวลัคนาราศีมีน คุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะครับ ดาวพฤหัสไม่ได้มีตำแหน่งพิเศษอะไรในทางโหราศาสตร์ และก็ไม่ได้ตำแหน่งเสียอะไรนะครับ ย่อมส่งผลในด้านดีนะครับ ทำให้ดวงชะตานั้นจะมีเกณฑ์ความสำเร็จและมีการเดินไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนชาวราศีเมถุนและชาวราศีกันนะครับ ดาวพระพุธได้ตำแหน่งมาตรฐานประแปลว่าความไม่มั่นคงนะครับ ในเดือนนี้ท่านอาจจะยังคงมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอยู่บ้าง แต่แน่นอนว่าดาวอื่นๆได้ตำแหน่งมาตรฐานที่ดี โดยเฉพาะดาวพฤหัสก็กลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้ว ดวงชะตาของท่านจากนี้ไปก็จะมีเกณฑ์การเดินไปข้างหน้าและมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานนิดช่วงนี้นะครับยังคงต้องออกแรงออกกำลังกันอยู่บ้างนะครับ ต้องใช้ความพยายามมากขึ้นนะครับ ดวงชะตาของท่านนั้นถึงจะมีความสำเร็จ แต่ข่าวดีคือดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวประจำเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินได้เคลื่อนย้ายมาทับตัวของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเรื่องการเงินจะโดดเด่นอย่างมากนะครับ มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จเข้ามาด้วยเอาเป็นว่าในรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ในเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้จะเป็นอย่างไรของชาว สิบสอง ลัคนาราศี เดี๋ยวเราไปติดตามเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะตรวจดวงชะตาแบบละเอียดกับผมนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ผ่าน ไลน์ Official นะครับ ที่ขึ้น ไอ ดี ให้บนหน้าจอนี้ได้เลยส่วนกิจกรรมประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับ กิจกรรมตรวจหาลัคนาราศีที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้าน ก็ยังคงมีอยู่นะครับ หากท่านได้สนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็ร่วมกิจกรรมนะครับ กติกาง่ายมากเพียงแค่ท่านแชร์คลิปไปยังกลุ่มใน Facebook สาม กลุ่มนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แอดมินของเราก็จะตรวจหาลัคนาที่ถูกต้องให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านนั้นไปแบบฟรีๆ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนการตรวจดวงชะตานั้นนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของค่าครูอยู่นะครับเอาละครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆด้วยนะครับ เอาละครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ผืนดวงโดยทั่วไปสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัว ในช่วงของวันที่ สี่ ธันวาคมเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์จะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่เรือนภพสุภะ ทำมุมตรีโกณถึงลัคนาของตัวคุณนะครับ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น จากนี้ไปจะมีความโดดเด่น มีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้น หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะครับ หรือเรียกง่ายๆว่านะครับ คุณมีเกณฑ์การได้ริเริ่ม การได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เพื่อตัวคุณเองมากยิ่งขึ้น แต่ด้วยความที่ดาวพระศุกร์นั้นไปเจอกับดาวพระเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันนะครับ แน่นอนว่าในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ยังคงมีเข้ามาแบบเรื่อยๆ และมักจะมีเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภ หากถามถึงความสบายในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์ที่ดวงชะตาของคุณนั้นจะเดินไปข้างหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ แถมยังดาวพระศุกร์นั้นได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดโชคเกิดลาภเข้ามาด้วยเนาะ ในเรื่องการงานชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนภพมรณะมาทับเรือนการงานของตัวคุณ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งปีเลยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานค่อนข้างบ่อยเลย โดยเฉพาะนะครับในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกาเป็นต้นมาเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยนะครับได้ย้ายเข้ามาทับเรือนการงาน เลยส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานอีกรอบหนึ่งหรือว่ามีโอกาสปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานในสถานที่ทำงานของตัวคุณด้วยนะครับหรือใครหลายๆคนในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์นะครับมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะมาเริ่มต้นทำอะไรที่เป็นของตนเองมากขึ้นซึ่งก็มีเกณฑ์เรื่องราวดีๆเข้ามาเดี๋ยวเราไปพูดคุยเจาะลึกในเรื่องการงานกันเนาะนะครับและในช่วงของวันที่สิบหกธันวาคมนะครับยาวไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่เรือนภพมรณะช่วงนี้ต้องระมัดระวังการมีปัญหานะครับสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านไว้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวพระอังคารที่เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิได้เคลื่อนย้ายไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่เรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคู่หุ้นส่วนสำหรับคนโสดในเรื่องของความรักนั้นนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จหรือว่ามีความสมหวังเกี่ยวกับความรักเข้ามานะครับส่วนคนที่มีคู่ครองนั้นนะครับเป็นช่วงที่คุณอาจจะคุ้นคิดวุ่นวายอยู่กับการทำงานการลงทุนอะไรบางอย่างกับคู่ครองนะครับแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีความทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความขัดแย้งบางอย่างเข้ามาอยู่เอาเป็นว่าในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพและความรักในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างเราไปติดตามรับฟังเนื้อหาสาระดีๆพร้อมกันได้เลยนะครับ ดวงการงานในเดือนธันวาคมนะครับเป็นเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวซึ่งได้ย้ายไปสถิตอยู่ที่ลัคนามังกรนะครับหรือว่าเรือนภพสุภะเอาเรื่องดีก่อนนะครับดาวพระศุกร์มาอยู่ตรงนี้นะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคอย่างที่ผมบอกนะครับและก็มาอยู่ที่เรือนภพสุภะซึ่งแปลว่าภพแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภหรือว่ามีความโชคดีอะไรบางอย่างมาสู่ดวงชะตาของคุณนะครับและก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จบางอย่างเข้ามาสู่ตัวคุณได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นความโชคดีของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้เลยก็ว่าได้แต่ว่าในเรื่องของอุปสรรคปัญหาอย่างที่บอกในช่วงของต้นคลิปนะครับดาวพระศุกร์นั้นบังเอิญบังเอิญนะคุณผู้ฟังไปอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันนะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ง่ายหรือว่าเป็นอย่างที่คุณคิดซะทีเดียวนะครับหรือว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมารบกวนจิตใจเรานะครับให้เรานั้นรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกวุ่นวายใจนะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้ในช่วงนี้นะครับแต่ขอให้คุณนั้นมั่นคงในสิ่งที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณเลือกเพราะว่าแม้มันจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาอย่างไงก็แล้วแต่ดาวประจำตัวของคุณนั้นได้ตำแหน่งดีมาตรฐานดีคือเทวีโชคมันจะสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ความสำเร็จความโชคดีตรงนี้มันต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าการไปอาศัยหรือว่าพึ่งพาคนอื่นนะครับทีนี้ในเรื่องของการงานจริงๆเนี่ยนะครับดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับซึ่งหมายถึงเรื่องการงานนะครับดาวพระราหูเนี่ยมาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาและจะย้ายออกอีกทีในช่วงของวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า และดาวพระราหูยังได้ตำแหน่งมาตรฐานนิดนะครับซึ่งแปลว่าตกต่ำดาวอ่อนแรงเลยส่งผลทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับในเรื่องของการงานแน่นอนว่าตั้งแต่ปีหกสามที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับมักจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นทำดีไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่หรือว่าทำดีไม่ค่อยมีใครเห็นไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญในเรื่องของผลงานที่คุณทำสักเท่าไหร่นะครับหรือการงานที่คุณทำอยู่เนี่ยนะครับกว่าจะสำเร็จได้ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะครับเรียกว่าต้องออกแรงออกกำลังมากกว่าเดิมหน่อยนะครับและที่สำคัญชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนภพมรณะเนี่ยเดี๋ยวมีการเดินหน้าเดี๋ยวมีการเดินถอยหลังเลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานค่อนข้างบ่อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดาวการงานมาทับตัวถึงอย่างไรคุณมีปัญหาก็แล้วแต่นะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเว้นว่างจากงานได้ไม่ค่อยนานหรอกนะครับเดี๋ยวก็จะมีโอกาสดีๆกลับมาทำงานที่คุณรักที่คุณชอบได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองแต่แน่นอนละนะครับอย่างที่บอกว่าดาวพระราหูนั้นได้ตำแหน่งนิดแปลว่าตกต่ำนะครับส่งผลทำให้ชาวราศีพฤษภที่ผ่านมาเจออุปสรรคปัญหาต่างๆค่อนข้างบ่อยนะครับเลยทำให้ตัวคุณในขณะนี้ในเดือนนี้อาจจะเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างนะครับเช่นรู้สึกเบื่องานนะครับอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานขึ้นมาแบบกระทันหันซะงั้นนะครับนะหลายคนหลายท่านก็มีเกณฑ์มีแนวความคิดที่ดีในเรื่องของการอยากจะออกมาทำอะไรที่เป็นอาชีพเสริมนะครับหรือว่าอยากจะทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองมากขึ้นต้องขอบอกว่านะครับในช่วงเดือนนี้นะครับมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานไปสู่ทิศทางที่มันจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในเดือนนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีอย่างมากเลยเพราะว่าดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าโชคลาภเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่มาทับเรือนภพกัมมะนะครับในเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะงานเสริมอาชีพเสริมงานโปรเจกต์ระยะสั้นตรงนี้นะครับมันมีเกณฑ์ที่จะสามารถสร้างรายได้สร้างโอกาสให้คุณนั้นมีความสำเร็จแล้วก็ได้เงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีๆที่ชาวราศีพฤษภนั้นจะสามารถหาโอกาสสร้างโอกาสในเรื่องการเงินเข้ามาให้ตัวคุณนั้นสำเร็จได้นะครับส่วนใครที่ทำงานประจำนะครับแน่นอนว่าดาวพระราหูนั้นได้ตำแหน่งนิดแปลว่าตกต่ำนะครับถ้าจะถามหาถึงความเจริญในเรื่องของหน้าที่การงานอันนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำนะนะครับอันนี้นะครับคุณต้องทำใจสักนิดนึงนะครับแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็ยังดีในเรื่องของการเงินที่มันมีโอกาสจะไปสู่ทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าถามหาความสำเร็จต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยต้องรอหลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเรื่องการงานของชาวราศีพฤษภเนี่ยจะกลับมาดีกลับมาปังอย่างแท้จริงนะครับช่วงนั้นรู้สึกว่าดาวพระราหูจะย้ายไปอยู่ที่ราศีเมษนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคนะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่การงานของชาวราศีพฤษภนั้นจะกลับมาเด่นมีโอกาสที่จะ สามารถสร้างรายได้หรือว่านะครับการงานของคุณนั้นมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นกว่าทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับแต่ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนภพลาภะที่แปลว่าโชคลาภแปลว่าเงินพิเศษแล้ว ดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนภพมรณะ มรณะมาอยู่ที่เรือนภพกัมมะ มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะครับหลายคนหลายท่านก็มีโอกาสได้เปลี่ยนงานย้ายงานนะครับหรืออาจจะได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของแผนกย้ายแผนกมีการโยกย้ายภายในบริษัทเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เนาะนะครับส่วนในเรื่องสำหรับใครที่ตกงานมานานนะครับต้องการที่จะสมัครงานหางานใหม่นะครับในเดือนนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับผมยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องการงานทุกๆท่านเลยเนาะนะครับสำหรับใครที่ทำงานพิเศษงานเสริมนะครับอันนี้นะครับคุณลองทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เข้ามาเสริมดูนะครับเพราะว่าดาวพระราหูคือเงามืดดาวพระราหูเนี่ยนะครับมาทับลัคนาของชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียงานออนไลน์นะครับรวมไปถึงใครที่เล่นหุ้นอะไรต่างๆช่วงนี้นะครับก็ยังถือว่ามีเกณฑ์ดีๆมีโอกาสที่จะเกิดโชคเกิดลาภเข้ามาสู่ตัวคุณได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะครับผมก็ขอส่งกำลังใจในเรื่องการงานให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับมีความโชคดีมีความปังนะครับในเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีด้วยนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงสำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยหากมีโอกาสนะนะครับอยากให้ไปทำบุญโดยการไปถวายเกี่ยวกับเรื่องของหลอดไฟนะครับชำระค่าไฟก็ได้นะครับเพราะว่านะครับดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพกรรมะที่แปลว่าการงานดาวพระราหูคือเงามืดนะครับคือความขมุกขมัวคือสิ่งที่ไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นไปเพิ่มแสงสว่างนะครับผมทำลายสิ่งไม่ดีออกไปซะนะครับโดยการไปถวายเป็นหลอดไฟนะครับอันนี้นะครับกำลังของดาวพระราหูคือเลขสิบสองให้ชำระค่าไฟถ้าเกิดเป็นเงินลงท้ายด้วยเลขสิบสองหรือว่าหลอดไฟสิบสองหลอดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับทำตามนี้ได้เลยเนาะนะครับหลังจากทำบุญตามนี้เสร็จแล้วอย่าลืมไปอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรโดยการไปอธิษฐานถวายบุญต่อหน้าพระประธานในโบสถ์นะครับเมื่อคุณอุทิศบุญเรียบร้อยแล้วก็ขอให้คุณนั้นกราบขอพรต่อหน้าพระประธานในโบสถ์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับขอความสำเร็จขอความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับของคุณนั้นให้มีความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยเถิด หลังจากขอพรเสร็จแล้วนะครับกลับลงมาก็กรวดน้ำลงดินอีกครั้งหนึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับหากมีโอกาสอยากให้ไปกราบขอพรนะครับองค์พ่อพระราหูนะครับไปขอความสำเร็จขอความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการงานโดยเฉพาะช่วงนี้ดาวพระราหูได้ตำแหน่งนิดแปลว่าตกต่ำทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นนะครับทำดีก็ไม่ค่อยได้ดีไม่ค่อยมีใครเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำนะครับไปขอพรจากท่านได้เลยนะนะครับแล้วดวงชะตาของคุณนั้นจะกลับมาเปิดกลับมาปังมากยิ่งขึ้นนะครับส่งท้ายปีเลยทีเดียวเนาะอย่างไรผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะครับ การเงินดวงการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สี่ธันวาคมเนี่ยนะครับดาวพระพุธยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพปัตตนินะครับเล็งมาที่ลัคนาของตัวคุณดาวพระพุธนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่เอกสารคู่สัญญานะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพพันธุนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับหรือว่าที่ผ่านมาก็แล้วแต่เนี่ยนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์การสูญเสียเงินบางสิ่งบางอย่างนะครับไปกับเรื่องของบ้านเรื่องของรถนะครับหรือถ้าเกิดมองในแง่ดีนะครับคุณอาจจะมีการได้เซ็นสัญญาซื้อบ้านซื้อรถมีการซื้อขายอะไรกันเกิดขึ้นช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสินเชื่อทางการเงินแต่ในข้อเสียนะครับผมก็คืออย่างที่บอกเลยนะครับสี่แปดมันเป็นคู่หนี้สินนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังการเป็นหนี้เป็นสินการโดนโกงนะครับหรือว่าถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการเงินนะครับหากใครมาชวนคุณไปเซ็นสัญญาในเรื่องของเอกสารนะครับเพื่อลงทุนในเรื่องของการเงินการทำธุรกิจอะไรในช่วงนี้ควรตรวจสอบเอกสารนะครับดูในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆให้ดีดูซินะครับว่ามันยุติธรรมสำหรับตัวคุณไหมนะครับผลตอบแทนผลรายได้นะครับทั้งตัวคุณและทั้งเขานั้นมันสมเหตุสมผลมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของทั้งการงานการเงินนะครับแต่ถ้าเกิดหลังจากผ่านพ้นวันที่สี่ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธจะเคลื่อนย้ายไปอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับช่วงนี้นะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเลยนะครับยิ่งในช่วงของวันที่สิบหกธันวาคมดาวพระอาทิตย์จะย้ายมาอยู่ร่วมด้วยนะครับอย่างที่บอกเป็นคู่เอกสารคู่สัญญามันมีโอกาสที่จะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของเอกสารสัญญานะครับรวมไปถึงเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องอาจจะนำปัญหาด้านการเงินมาสู่ตัวคุณนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของคดีความอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับให้ระวังยาวๆไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหกธันวาคมเลยนะครับพอหลังจากผ่านพ้นช่วงนี้ไปแล้วดวงการเงินของชาวราศีพฤษภนั้นถึงจะกลับมาดีกลับมาปังอีกครั้งหนึ่งนั่นเองส่วนในเรื่องของโชคลาภวาสนาเงินพิเศษนะครับดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนภพลาภะเนี่ยนะครับได้ย้ายสถิตไปอยู่ที่เรือนภพกัมมะนะครับที่แปลว่าการงานชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับในเรื่องของโชคลาภเนี่ยคุณยังมีเกณฑ์มีวาสนาดีอยู่นะนะครับโดยเฉพาะในเดือนธันวาคมนี้นะครับมันจะดีแบบนี้ยาวๆไปจนถึงวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยทีเดียวสำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของงานโปรเจกต์ระยะสั้นๆงานเสริมนะครับเพื่อหวังผลประโยชน์หวังกำไรในระยะสั้นๆนะครับอันนี้ถือว่ามีเกณฑ์ค่อนข้างดีเลยนะครับและการที่ดาวพระราหูมากุมลัคนาของคุณอย่างที่ผมบอกเนาะนะครับงานเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ใครที่เล่นหุ้นนะครับตรงนี้มีเกณฑ์ดีๆเข้ามานะครับมีโอกาสที่จะเกิดกำไรนะครับได้การปันผลที่มาแบบเป็นเงินก้อนด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าลาภะคือเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่เนาะนะครับช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าคุณยังมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาเพียงแค่ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายหลังบ้านอย่าไปไว้ใจใครง่ายๆอย่าให้ใครยืมตังค์นะครับอย่าไปลงทุนกับใครแบบมั่วซั่วซีซัวในช่วงนี้อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของการเงินนะครับโดยรวมนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะนะครับไม่ถึงกับเสียหายทีเดียวแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต้องบริหารจัดการให้ดีเพียงเท่านั้นเองนะครับ การทำบุญเสริมดวง ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ คุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะที่แปลว่าการเงินนะครับ เดี๋ยวดาวพระพุธเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่เรือนภพมรณะแล้วนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการสูญเสียเกี่ยวกับการเงินนะครับ หากมีโอกาสอยากให้ไปทำบุญโดยการนะครับ ไปบริจาคเป็นหนังสือสวดมนต์นะครับ หรือว่าไปมอบเป็นทุนการศึกษาซื้ออุปกรณ์การเรียนให้แก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทางการศึกษานะครับ หรือว่าจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่กำลังเรียนกำลังศึกษาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อันนี้จะเป็นผลดีต่อดวงชะตาของคุณด้วยนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยอย่าลืมไปอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรต่อหน้าพระประธานในโบสถ์นะครับ อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ นั่นก็คือการสวดบทพระคาถาเงินล้านช่วงเดือนนี้นะครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ ให้สวดบทพระคาถาเงินล้านอย่างน้อยวันละเก้าจบ สามสิบ จบ หนึ่งร้อยแปด จบตามกำลังของคุณแต่ขอให้เริ่มต้นที่เก้าจบนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเบี้ยต่อไส้นะครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านบอกไว้นะครับอันนี้นะครับจะช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับการเงินของคุณโดยตรงรวมไปถึงในบทพระคาถาเงินล้านเนี่ยจะมีบทพระคาถาที่ปัดเป่าในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเรื่องการงานนะครับเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับก็จะมีบทบทหนึ่งที่ช่วยเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์นะครับให้คุณนั้นจะมีโชคเข้ามาได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ต้องกลับไปสวดเองนะครับเป็นการเสริมสร้างบารมีให้กับตัวคุณเองด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ฟังนั้นลองไปทดสอบแล้วก็ลองทำดูนะครับ ดียังไงก็มาแนะนำกันละกันเนาะส่วนตัวผมแล้วผมสวดอยู่เป็นประจำนะครับ ผมก็ถือว่าบทพระคาถานี้นะครับมีคุณวิเศษอย่างมากเลยเนาะนะครับอันนี้ในเรื่องของการเงินนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยเนาะส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดาวพระพุธเนี่ยนะครับหากมีโอกาสอยากให้ไปกราบขอพรองค์อมรินทร์อินทาธิราชนะครับหรือว่าปู่พระอินทร์นั่นเองนะครับไปขอพรขอความสำเร็จเกี่ยวกับด้านการเงินจากท่านได้เลยหากเป็นสายนาคราชนะครับก็ไปกราบขอพรองค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับผมไปขอความสำเร็จในเรื่องการเงินการทองจากท่านได้เลยนะนะครับและพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ยนะครับท่านยังเป็นพญานาคประจำองค์อมรินทร์อินทาธิราชด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไปกราบขอพรบูชาสองพระองค์นี้ได้เลยเนาะในเรื่องการเงินนะครับ สุขภาพดวงสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเป็นช่วงที่คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรคในเรื่องของระบบช่องปากนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นร้อนในง่ายนะครับมีแผลในช่องปากนะครับรวมไปถึงโรคกระเพาะอาหารโรคลำไส้ช่วงนี้นะครับกระเพาะอาหารอาจจะย่อยยากนะครับควรเคี้ยวให้ละเอียดเวลากินข้าวนะฮะรวมไปถึงโรคเกี่ยวกับระบบสายตานะครับช่วงนี้สายตาอาจจะมีการปวดตาเป็นไมเกรนบ่อยนะครับตาอักเสบนะครับใครที่นอนดึกๆนะครับอันนี้ควรพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่าติดโทรศัพท์มากอย่าเล่นโทรศัพท์จนเกินไปอาจจะทำให้สายตาคุณนั้นเสียนะครับหรือเรียกง่ายๆว่ามันจะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพของตัวคุณนั่นเองเนาะหลักๆเลยเรื่องของนะครับระบบช่องปากกระเพาะอาหารลำไส้นะครับแล้วก็เรื่องของระบบสายตาโรคไมเกรนนะครับแล้วก็เรื่องของเลือดนะครับช่วงนี้อาจจะมีโอกาสเลือดตกยางออกได้ง่ายต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ความรักดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะครับตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมเป็นต้นไปดาวพังคารจะย้ายไปอยู่ที่เรือนภพปัตตนิได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะครับคุณจะมีเสน่ห์นะครับมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากแถมดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นยังได้มาตรฐานเทวีโชคที่เรือนภพสุภะซึ่งหมายถึงความสำเร็จอีกด้วยนะครับคำว่าเทวีโชคนะครับฟังดูก็รู้แล้วว่ามีเสน่ห์แค่ไหนนะครับรวมไปถึงยังพ่วงเรื่องของโชคลาภมาอีกด้วยเพราะฉะนั้นเดือนธันวาคมนี้นะครับชาวราศีพฤษภใครที่ยังโสดอยู่คุณมีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาได้เป็นอย่างดีเลยโดยเฉพาะคนที่โสดโสดแบบสนิทมานานนะครับจังหวะนี้แหละนะครับคุณจะเนื้อหอมมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆเข้ามานะครับการพบเจอตรงนี้นะครับอาจจะโดยผ่านการทำงานร่วมกันนะครับหรือว่าการได้ไปร่วมโปรเจกต์งานในระยะไกลนะครับการติดต่อประสานงานการสื่อสารกันจากแดนไกลตรงนี้แหละนะครับอาจจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้คุณและเขานั้นนะครับมีความรู้สึกนะครับบางอย่างที่มันคลิกกันหรือว่ามันโดนกันได้นะครับทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นสามารถพัฒนาไปเป็นคู่แท้ได้ในอนาคตนั่นเองเพราะว่าอย่างที่บอกเลยนะครับเพราะว่าดาวประจำเรือนคู่ครองเนี่ยได้ตำแหน่งดีนะครับแถมยังดาวประจำตัวของคุณนั้นก็ดีและมีเสน่ห์โดดเด่นอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากนี้ไปเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะครับในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนซึ่งมันจะแตกต่างจากในหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับในหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ดีแต่บังเอิญบังเอิญนะครับมันดีได้สักพักหนึ่งดาวก็ไปอยู่ในเรือนที่ไม่ดีนะครับเช่นไปอยู่ในเรือนภพอรินะครับมันก็ทำให้ความรักนั้นมีปัญหามีเรื่องติดขัดมีเรื่องให้ต้องผัดพรากจากกันได้นะครับแต่จากนี้ไปมันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาและมีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับเป็นช่วงที่คุณกับคู่ครองนั้นนะครับจะวุ่นวายคุ้นคิดอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานการลงทุนหรือว่าการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะครับแต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างนะครับอย่านำปัญหานะครับในเรื่องของการงานมาสู่ครอบครัวนะครับในช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระศุกร์เนี่ยไปอยู่กับดาวพระเสาร์ในทางโหราศาสตร์คู่นี้เป็นคู่พัดพรากเป็นคู่ศัตรูกันในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นแล้วนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกให้ดีๆนะครับอย่าเอาเรื่องงานมาปนกับเรื่องส่วนตัวโดยเฉพาะในเรื่องของความรักหากมีปัญหาอะไรต่างๆให้พูดคุยกันดีๆให้พูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับพูดคุยกันด้วยความรักด้วยความห่วงใยนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าพูดกันด้วยภาษาดอกไม้นะครับแล้วความรักของคุณนั้นจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการงานที่คุณนั้นตั้งใจจะทำร่วมกันเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จบางอย่างเข้ามาด้วยเนาะอย่างไรแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีคู่ครองนะครับมีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอะไรบางอย่างร่วมกันเข้ามาเนาะแต่ในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับที่แบบมีหุ้นส่วนในช่วงนี้ยังไม่ใช่เกณฑ์จังหวะที่ดีอันนี้ต้องระมัดระวังการมีปัญหาติดขัดหรือว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันไว้ด้วยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวพังคารเป็นดาวประจำเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ของคู่หุ้นส่วนเนาะ หากมีโอกาสนะครับคุณควรไปทำบุญโดยการไถ่ชีวิตสัตว์คู่นะครับเช่นปล่อยปลาคู่ปล่อยนกคู่นะครับไถ่ชีวิตโคกระบือแบบคู่ก็ได้นะครับหากทำบุญเป็นตัวเลขเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคุณผู้ฟังนะครับให้เป็นเลขแปดเพราะว่าเลขแปดเนี่ยคือกำลังของดาวพระอังคารเช่นนะครับปล่อยปลาแปดคู่ก็ได้นะครับหรือปล่อยปลาแปดตัวก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณนั้นจะได้เสริมดวงให้กับเรื่องของความรักของคุณนั้นให้มีความสำเร็จเข้ามานั่นเองส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับยิ่งต้องทำเลยในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายนะครับมีเรื่องที่จะกลืนไม่เข้าขายไม่ออกด้วยนะฮะอันนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ หากทำบุญเสร็จแล้วก็อย่าลืมสำคัญมากการไปอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะครับควรไปอุทิศบุญต่อหน้าพระประธานในโบสถ์นะครับหลังจากอุทิศบุญแล้วก็กราบขอพรนะครับขอความสำเร็จขอโชคขอลาภจากท่านได้เลยเนาะนะครับส่วนการกราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับควรกราบขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับกษัตริย์ที่ท่านเป็นนักรบเนี่ยขอความสำเร็จนะครับขอความมั่นคงให้คุณนั้นได้เจอคู่แท้คู่บารมีนะครับคนที่จะมาคอยช่วยเหลือในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะครับที่จะคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันให้พบกับความสำเร็จในหนทางแห่งรักแท้หรือว่าความรักที่แท้จริงนั่นเองนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากคุณผู้ฟังเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระดีก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราโดยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเนาะสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ